สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกท่านมาคำนวณแนวทางหวยลาวสตาร์นะคะพี่น้อง วันที่ 30 มกราคม 2567 ค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนเราไปคำนวณนะคะทุกคนคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ พี่น้องคะสูตรการคำนวณแนวทางนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะพี่น้องถ้า FC ไม่ชอบก็ให้รอดูเลขเด่นประจำวันนะคะพี่น้องสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ ทุกคนค่ะเราไปดูวันที่ 29 ก่อนเนาะพี่น้องเข้าหรือหลุดค่ะพี่น้องค่ะวันที่ 29 มาอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ขวัญเอ้ยมาเด้อนะคะพี่น้องหวยใจหลุดหลายมือแล้วนะคะพี่น้องเขามาหาใจเนี่ยนะคะทุกคนขนาดใจไม่เล่นนะคะทุกคนค่ะใจก็ยังลุ้นกับ FC มากๆเด้อพี่น้องค่ะสิบอกให้ฟังอีหลีอีวานี่นะคะทุกคน ลุ้นอีหลีเด้อพี่น้องมือใดหลุดหลายนี่นอนก็สิบ่หลับค่ะทุกคนค่ะสงสาร FC นะคะทุกคน มาตัวนะคะพี่น้องวันที่ 29 นะคะจะให้เด่น 8 และ 7 บนมา 028 ล่าง 08 ค่ะพี่น้องเข้าคู่ 2882 เนาะพี่น้องวันนี้8มา2เด้งเลยพี่น้องค่ะเกิดอีหยังขึ้นกับบลูเนาะพี่น้องแล้วแต่ดอกค่ะพี่น้องแล้วแต่วันนะคะทุกคนบางวันก็เข้าดีบางวันก็หลุดเบิดก็มีนะคะทุกคน หลุดเบิดนี่ก็รู้สึกเสียใจอยู่ด้วยพี่น้องค่ะ มาพี่น้องลุ้นต่อวันที่ 29 นะคะทุกคนค่ะลุ้นต่อวันที่ 29 นะคะ เราก็ไม่สามารถทราบได้เนาะพี่น้องว่าวันไหนจะเข้าวันไหนจะหลุดเนาะพี่น้องใจลืมนะคะเมื่อวานนี้เลขเด่นประจำวันเข้าไหมเข้าอยู่ด้วยพี่น้องเข้า2นะคะ7หลุดค่ะพี่น้อง ไปต่อค่ะพี่น้องค่ะวันที่ 30 นะคะ วันที่ 30 จากสูตรการคำนวณแนวทางใจได้เด่นอยู่ที่ 7 และ 6 ค่ะพี่น้อง มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะใจจับให้ 6 คู่ถ้าพี่น้องบ่มักนะคะพี่น้องจับไม่ได้เลยนะคะเด้อ7นะคะ 70 73 78 6ค่ะ 67 62 60 ประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะ วันนี้นะคะทุกคนใจชอบ 7887 พี่น้องแล้วแต่มักเด้อค่ะ มักก็ตามใจได้บ่มักก็ผ่านได้เลยนะคะ ทุกคน เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันอังคารอยู่ที่เลข3และเลข8เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล33เด้อพี่น้องเด้อนี่นะคะ เลข3และเลข8นี้ FC ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกคนทุกหวยทุกรอบ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเด้อพี่น้องเอาไปแล่นได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะทุกคนค่ะสำหรับหวยลาวสตาร์นะคะ วันที่ 30 มกราคม 2567 ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะ ใจต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะ พี่น้องขอบคุณที่หลายค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ